สวัสดีค่ะ
มันอยู่อก
ไอ้
นะ ก็เลยได้ใช้แก้วนี้ไม่เป็นไรหรอก
แพ้ขนาดนี้โอ้ แม่บีค่ะ มากินข้าวบ้านแม่บีไงแม่บีเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
เขาเรียกอะไรเขาเรียกเพื่อนมาทำกับข้าวกินเองซื้อให้อย่างเดียวมาทำกินเองเราเองเด้อ
อย่า ได้มาแปะแม่ปู่คนสวยครับมากับลูกปู่คณะหนึ่ง
ลูกลิงลูกปูสาม
อ๋อแล้วก็สุดยอดเชฟเรามาเองครับแม่ไหย่น้อย นี่แหละได้กิน
เชฟอะไรเชฟบะ ยาย
เชฟบะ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 
ค่ะ
บะต้อย
แม่ไหย่น้อยเฮ็ดพลาหมูให้กินค่ะมื้อนี้
มียำด้วยจ้า
บ่ ยำน้ำบ่มีแม่ไหย่น้อยบ่ได้กินข้าวค่ะขอบอก
แต่ว่าสักคนเด็กก็กินเขาอีหลีเพราะว่า โอ้
ข้าวก็บ่กด
เรา หุงเขาบกด
หุงข้าวบ่กดว่าหันเอ
หุง้ข้าวก็ไปกดให้ทำข้าวคั่วเราเราลืม
ยพุ่น ข้าวครัวก็บ่ได้กินมา
อ๋อบอกเล่นเก่ง
วันนั้นทำข้าวคั่วในไมโครเวฟ
บอกพี่
เล่นเก่ง
จานแตก
ไอ้ไอ้แหลม
ดี
มันบ่ได้เขาขวดไม่ค่อย
สางสาง
พี่ปู
ครับ
ดูเอาข้าวข้าวข้าวสารใส่น้ำนิด
คณะลูกปู่ครับคณะลูกลิง
เอาอันถ้วยสีขาวๆใส่ไป
มีน้องอลิส
ดัง เอาอะไรวะเปิดไฟถ้วยแตก
สวัสดีค่ะน้องอลิสคนสวย้โอ้ยเก่งมาก
โอ ยสมองหมา
นู่นล่ะลูกปูรูปหล่อโอ้ สวัสดีครับฝรั่ง
ไปร้าน
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับรูปหล่อ
สวัสดีครับ
โอ้เก่งมาก
เออเราจะกินตามก็จะกิน
บอกว่าแซ่บ
เออ
เราจะกินตามใจ
อาหารเหมือนร้านอาหารหนูหนูทำได้แต่กะทิใส่กะเทอะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
รสชาติฝรั่งน่ะเพราะหนูไปเรียไป หัดทำกับข้าวก็ทำตามพวกคนทำในร้านอาหารไงไอ้พวกพันเนกพันเนิงอ่ะหนูทำเป็นแต่ไอ้อย่างนี้อย่างนี้อาหารอีสานหนูทำไม่เป็นหรอก
เก่งนะยายนะ
นี่นี่นี่กินผ้าโค้ง
เออกินขาโค้ง
หันหันไปสวดไป
นั่นไปสวบไป สไตล์
เดี๋ยวเจียบอาหารให้เด็กก่อนคุณยายจะกินที่หลังโคกอยู่ใส่ละโคกโคก
อยากได้ร้านอาหารคอลาโบ
ทอดฮอทดอกด้วยค่ะฮอทดอก ต้องเซตก่อนใส่กระทะ
ครก
เพราะว่ามันมันเป็นน้ำแข็ง
มันเป็นน้ำแข็งมาก
มันสิกระเด็น
อัน แม่ขวัญกับหัวก็หูคือกันละค่ะบ่อาจจะบีแล้ว
อันนี้ โคยโคยโคย
โอ้
ออกเสียงไม่ได้
ไอ้คุย กินคุย
โอ้ย
ไปไปเด้อเด้อพี่ปูให้หนูเด้อ ปั๊บอยู่กับน้ำบีนะลูกเนาะดูหน้าลูกปูค่ะลูกปู
เบื้องหน้าครับ เบื้องหน้าลูกปูครับ
ลูกปู
อย่าให้มันโกรธครับถ้าโกรธแล้วหน้าเป็นกระดาน
กระดาน โอ้ยลูกสุดยอดรูปหล่อเอ้ย
ช่วงหน้านี่เฮ็ดได้หน่อยเสียที่แสเสียที่ใส่เด้
ไม่ทำอย่างนั้นลูก มันไม่หล่อ
แม่มันด่าเสือกไปอ่อยวัน
เออ ปล่อยเลย
อะไร
โบโอโบโอ แม่แม่มันนั่นไงต้อง
แม่
ไม่ได้โอ
ทำโทษ
มันกำลังทำโทษมึงเสือกไปออยอีกแล้ว
เอาซวยเลยกู
เออ มึงทำผิดได้นะไอ้บี
สวยแล้ว
โอเคเนาะ
กระแซบสุดยอดแม่ควายใหญ่แม่แม่ครัวใหญ่เรามาเองเออ
เสร็จแล้วยกไปได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่น้อยจะทำอย่างอื่นต่อนะเดี๋ยวจะทำพร่าต่อแล้วจ้าแม่ขวัญรบกวนยกไปนะ
เออสุดยอด ความ
พอเอ็นเครียดพอเครียดนั้น
บ่ไม่ใช่เสียงดังเด็กกับเขาเด็กน้อย ฮอทดอกทอดเออ
ใส่พอใหญ่มา
เออ
ลูกกันฟอเนียแล้วโอ๊กโซแดนเออ
แม่พิน แม่พินใส่แทรนนิ่งสวยค่ะวันนี้
โอเซ่อย่าตัก ไม่เผ็ดโอ้ยอร่อย
พิเศษแม่พินวันนี้
แดกก้อนปะ บอกพริกแล้วมากินบอกพริกพวกนี้มันแล้วมากินบอกพริก
ใส่กระโปรงยาวคุณเอา โอ้ยฝรั่งเอ้ย
หืมจำนวนยกยอไล่อีสานหมอดอีเย็น
เอ้ยยายหน่อยพรายกินครับ ใส่บักม่วงน้ำ
เอาใส่บะม่วงน้ำจ้าจ้า
โอ้ยสุดยอดค่ะ
ใส่เกลือน้ำจักหน้อย
คนโอ้โหสุดยอดแม่ครัวใหญ่เรา สั่งมาเองสั่งมาพิเศษแม่พิน
เขาสิพาไปกินร้านอาหารบ่ไปอยากลำบาก
เนี่ยอยากกลับบ้าน
เป็นคนบอกเขาเองว่ากูบ่ไปเดี๋ยวกูเฮ็ดเอง
เลยจะจัดการเองเมิดเลย
สมใจปรารถนาบ่หวาน นั่งซิมึงดูเดี๋ยวรสชาติแล้วสิเอาผักใส่หวาน
แต่สร้อยนอนทุกวันทุกวันนี้
มาซิมซิม
มัน
แต่ว่าพอดีแล้วเผ็ดเผ็ด
มันไม่
มีลูกโดด
มันเนี่ยมันบาด
อืม
บาด
เค็มเปรี้ยวโอเคเนาะ
อืมค่ะจับ
มันอาบ
ใส่ผัก
ไอ้พี่นาสั่งยาวไหมืยาวสวมหัวได้ไหม
อ ม
ยี่สิบ
สุดยอด
สวมหัวได้ไหม
เอาเริ่มลงมือลงไม้ได้เลยจ้ะหาช่วยหาจานส่วนตัวนะคะ
จัดเลยค่ะ จัดบุฟเฟ่ค่ะ
จัดไปเอาจัดไป
เอาเหยียบตีนกันอีก
เคยเหรอ
Jag
เคยเหรอ
ปลา หมูใส่
Knitek, knitek magma vet du.
บักม่วงครับ
มาสมอกาก็เอาฟิล์มเมนแด
สูตรยายหน่อย
Vad aroj.
โอ้ย
มินตัก
ทอดินหันดอ
Nej, så.
เออมาซิมมา
ภาคหมูใส่
ค่ะค่ะ
มะม่วงสุกด้วยเนาะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บมากมาก
อันนู้นต้มไก่
แซ่บมาก
ซิดได้โดยกซิเต
แล้วอันนี้ผักหมู
นิสกอดีกระถินซ้ำอ่ะ
อันนี้ยำ
เดี๋ยวสินั่งดื่มนั่งกินกันเด้อบัดนี้โอ้ยแม่หยางพาสวนสัตว์สลามเด็กเนาะ
มันสิตรงโอ้ยทุกวันกุ้งเหรอ
Jag vet.